คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับก็มาถึงนี่ครับวันนี้วันสงกรานต์นะครับ 13 เมษายน ก็เหลืออีกประมาณสัก 2 อาทิตย์ครับ 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ 10 กว่าวันก็จะถึง 2 พฤษภาคมแล้วใกล้เข้ามาแล้วครับเราก็มาดูสูตรนะครับ ขอให้ท่านมีความลืมไปครับลืมอวยพรนะครับให้เพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ในวันปีใหม่ไทยเก่าๆนะครับ วันสงกรานต์ นะครับทั้งในเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวครับดีแล้วครับอยู่พร้อมหน้ากันในครอบครัวในบ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็จะมีความสุขนะครับ คราวนี้ก็ผมก็จะมอบให้แต่สูตรนะครับมีสูตรมามอบให้ในวันสงกรานต์วันนี้นะครับ จะเป็นโค้งสุดท้ายโอ้ผมลืมไปผมไม่ได้ทำนานแล้วจะเป็นเลขวิ่ง 2 ตัวบนนะครับ ปกติไม่ค่อยได้ทำเลขวิ่ง 2 ตัวบนทันที บางทีก็แคบลงมานิดหนึ่งนะครับ2ตัวบน 2 ตัวล่างอันนี้เอา2ตัวบนก่อนครับสถิติ5งวดครับ ลองดูครับสูตรโค้งสุดท้ายวิ่งบนจะเป็นยังไง วิ่ง2ตัวบนนะครับวิ่ง2ตัวบน วิ่งบนอาจจะกว้างไปเราแค่ตำแหน่ง10หน่วยบนครับ สถิติ5งวดครับย้อนหลัง5งวด เขียนมาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเราก็จะมาดูสูตรนะครับเริ่มจาก30ธันวาคมเฟ้นหาวันที่17มกราคมงวดต่อมาบรรทัดต่อมา ใช้หลัก10บวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยบวก10ล่าง2ครั้งบวก2คงที่ ทวนครั้งครับหลัก10บวกกัน2ครั้งครับ4บวก4บวกหลักหน่วยเลข1 10ล่าง2ครั้ง8บวก8ผลรวมครับเป็น25บวก2เป็น27เอาเลข7ครับ ผลการออกงวดต่อมา491774 17มกราคมครับ491774 7ครับเข้าตำแหน่ง10บนโอเคครับเราวิ่งเอาแค่2ตัวหลังเลยนะครับแคบลงมานิดหนึ่ง งวดต่อมาครับ7 74บวก48 18บวก6 24บวก6ครั้งเป็น30บวก2 32ใช้เลข2 1กุมภาพันธ์ครับ227ออกคู่หน้าบ่อยนะครับ7 7 2 2 2ก็เข้า10บน ต่อไปครับ4 4 2 2เป็น4ครับบวก7เป็น11 11บวก2เป็น13ได้เลข3 16กุมภาพันธ์403ครับ3ครับเข้าตำแหน่งหน่วยบน3งวดผ่านไปครับโค้งสุดท้ายวิ่ง2ตัวบน งวดที่4ครับ0บวก0บวก3ได้3 3บวก9เป็น12บวก9อีกเป็น21บวก2 23ใช้เลข3 1มีนาคมครับ938 3 เข้าตำแหน่ง 10 บน แล้วก็มางวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่นะครับ 3 3 เป็น 6 บวก 8 เป็น 14 14 บวก 9 เป็น 23 23 บวก 9 เป็น 32 บวก 2 34 ได้เลข 4 ไม่พลาดครับ 16 มีนาคม 446 เนี่ยคู่หน้านะครับ 44 5 งวดนี่เข้าคู่หน้าบ่อยนะครับ 7 7 2 2 4 4 6 นี่นะครับสถิติ 5 งวดเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็มาดึง งวดที่ 2 พฤษภาคมที่จะถึงนี่แหละครับ หลัก 10 บวกกัน 2 ครั้งครับ4บวก4หลักหน่วยเลข 6 10 ล่างเลข 7บวกเลข 7 นะครับ4บวก2เป็น8บวก6เป็น 14 14บวก7เป็น 21 21บวก7 28บวก2เป็น 30 ได้เลข 0 ครับ วิ่ง 2 ตัวบนครับ เราได้เป็นเลข 0 นะครับ 2 พฤษภาคมสถิติ 5 งวด ก็ฝากไว้ครับในวันสงกรานต์อย่าลืมนะครับโค้งสุดท้ายวิ่ง 2 ตัวบนครับถ้าเกิดท่านอยากได้เข้าไปร่วมชมจะมีอยากได้ข้อมูลสูตรเลขกำลังวันนะครับกำลังวันนะครับตารางต่างๆเลขชุด51 ชุด 40 ชุด 60 ชุดนะครับเลข ข้อมูลต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ตรงนี้นะครับ @KTV Channel ครับ ในไลน์กลุ่มครับไม่เสียค่าบริการครับในการเข้าเป็นสมาชิก ยินดีต้อนรับครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ